ขอต้อนรับเข้าสู่คำทำนายเข้าสู่คำพยากรณ์ดวงชะตานะครับ สวัสดีทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาและคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมหากก้าวเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนดูเหมือนว่าจะเป็นเดือนที่ท่านนั้นจะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆพบเจอกับเรื่องราวดีๆรอท่านอยู่ต้องวงเล็บไว้เลยว่าดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นคือหนึ่งในราศีที่มีดวงชะตาดีในเดือนพฤศจิกายนเลยก็ว่าได้ ในเมื่อดวงท่านดีก็อยากจะให้ดีกันแบบสุดๆจึงเป็นที่มาของการจัดทำคลิปวิดีโอนี้ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการบอกเป็นการเตือนให้ชาวราศีกุมนั้นใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอะไรดีก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีเราก็คอยบอกเราก็คอยเตือน ซึ่งในคลิปนี้จะบอกดูเหมือนว่าท่านจะพบเจอกับอุปสรรคที่เข้ามากีดขวางเข้ามาขัดขาแข้งขัดขาท่านนั้นดูเหมือนว่าหนักๆแล้วจะเป็น3เรื่องราวซึ่งถือว่าเป็น3เรื่องราวใกล้ตัวท่านยิ่งนัก จะมีเรื่องใดบ้างคลิปนี้จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวราศีกุม ชาวราศีกุมก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนั้น คำทำนายคำพยากรณ์เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นศาสตร์ของความเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชาวราศีกุมเข้าไปรับชมรับฟังรายละเอียดในคลิปได้เลยครับ สวัสดีชาวราศีกุมทุกๆท่านนะครับ สำหรับดวงชะตาของท่านหากก้าวย่างเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนเรียกได้ว่าดวงท่านจะกลับทิศกลับฝั่งดวงท่านจะขึ้นทันที ท่านจะพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งดีๆที่ท่านตามหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่านและคนในครอบครัวจะเป็นเรื่องราวดีๆเรียงรายเข้ามาหาตัวท่านท่านจะมีแต่เสียงหัวเราะท่านจะมีแต่ความดีใจก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่ในเมื่อท่านมีดวงชะตาที่ดีแล้วในทางตรงกันข้ามขอให้ท่านระมัดระวังจะมีบางเรื่องบางสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุการณ์ต่างๆนานาทำให้ท่านนั้นพบเจอกับอุปสรรคอะไรที่ดีๆอยู่เกิดสะดุดได้ จะมีอุปสรรคเข้ามาขัดแข้งขัดขาท่าน ก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวท่านรวมไปถึงจะเป็นเรื่องที่ไม่หนักหนาสาหัสไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตแต่ไม่ควรให้เกิดขึ้นเลยดีเสียกว่า3เรื่องราวนั้นจะมีเรื่องใดบ้างเราจะไปไล่เรียงกัน เรื่องที่1 ภายในเดือนพฤศจิกายนในเมื่อท่านพบเจอเรื่องราวดีๆท่านต้องระมัดระวังจะมีบางเรื่องจะมีบางสิ่งจะมีบางบุคคล เข้ามาทำให้ท่านนั้นต้องหงุดหงิดต้องหัวเสีย ระมัดระวังให้ดีระวังตัวท่านนั้นจะหมดความอดทนระวังตัวท่านจะหัวร้อนและจะเป็นต้นเหตุต้นตอสาเหตุหลักที่ทำให้ท่านนั้นต้องผิดอกผิดใจกับคนใกล้ตัวข้อแรกนี้ขอให้ท่านระมัดระวังระวังเรื่องอารมณ์ของท่านให้ดีมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะกระทบกระทั่งกับคนใกล้ตัวท่านขอบอกขอเตือนข้อนี้มีโอกาสเกิดขึ้นสูงในเดือนพฤศจิกายน สำหรับในเรื่องนี้ข้อแรกนี้ขอให้ท่านระมัดระวังในเดือนพฤศจิกายนดูเหมือนว่าท่านค่อนข้างที่จะพบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตา ท่านก็จะพบเจอกับปัญหาต่างๆนานาเกิดขึ้นเช่นกันไม่ว่าจะด้วยการที่มีความคิดหลากหลายความคิดหลากหลายไอเดียท่านจะไปพบเจอกับคนใกล้ตัวท่านไม่ว่าจะเป็นสมาชิกคนในครอบครัวหรือแม้แต่เพื่อนในกลุ่มเพื่อนในทีมรวมไปถึงเพื่อนในสถานที่ทำงานอาจจะมีความคิดความอ่านที่ไม่ตรงกับท่านเรื่องงานก็ดีเรื่องการใช้ชีวิตส่วนตัวก็ดีระมัดระวังท่านต้องยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยเช่นกัน ระมัดระวังระวังจะมีการทะเลาะการเข้าใจผิดหรือความไม่เข้าอกเข้าใจกันต้องใช้คำว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยระมัดระวังเรื่องความหัวร้อนผิดอกผิดใจกันนิดๆหน่อยๆก็ขอให้ให้อภัยกันหลีกเลี่ยงการทะเลาะหลีกเลี่ยงการโต้เถียง รวมไปถึงท่านจะพบเจอกับปัญหาจู้จี้จุกจิกจะมีบุคคลใกล้ตัวท่านนำมันปัญหาต่างๆมาให้ท่านช่วยคิดช่วยแก้ไขท่านจะต้องระมัดระวังการที่ท่านจะพบเจอกับคนรอบตัวค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกมากเป็นพิเศษก็ขอให้ท่านนั้นทำใจให้หนักเข้าไว้ทำใจเย็นๆเข้าไว้ระวังการที่ท่านนั้นหัวร้อนรู้สึกหงุดหงิดทำให้ท่านนั้นโมโหมีการต่อว่าต่อขานมีการดุมีการกล่าวเตือนอาจจะเป็นต้นเหตุให้ผิดใจมองหน้ากันไม่ติดในอนาคต ก็ขอให้ชาวราศีกุมระมัดระวังเรื่องนี้เอาไว้ให้ดีดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาแต่ดูแล้วเดือนพฤศจิกายนลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับท่านบ่อยหรือมากกว่าปกติ รวมไปถึงท่านจะพบเจอกับบางเรื่องบางสิ่งกับคนใกล้ตัวทำอะไรไม่เข้าหูเข้าตาท่านทำอะไรจะทำให้ท่านรู้สึกหงุดหงิดไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ท่านนั้นทำใจให้หนักเข้าไว้หากไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสก็ปล่อยผ่านไปบ้างก็ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นอ่อนไหวมากสำหรับชาวราศีกุมเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์เกี่ยวกับความรู้สึก เรื่องที่2ชาวราศีกุมภ์ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆจะนำภัยจะนำความรำคาญมาสู่ตัวท่านได้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของท่านหรือแม้แต่จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านและครอบคลุมไปถึงสัตว์มีพิษต่างๆนานาในช่วงเดือนพฤศจิกายนดูเหมือนว่าดวงท่านจะสมพงกับสัตว์เหล่านี้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอสัตว์มีพิษบ่อยกว่าปกติหรือถี่กว่าปกติ ระมัดระวังให้ดีสถานที่ใดอันตรายสถานที่ใดรกมืดทึบ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงในยามวิกาลหลีกเลี่ยงการสัญจรดูเหมือนว่าชาวราศีกุมภ์มีโอกาสจะพบเจอกับสัตว์มีพิษก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีและรวมไปถึงตัวท่านนั้นอาจจะได้รับความเดือดร้อนจากสัตว์เลี้ยงของท่าน ไม่ว่าสัตว์เลี้ยงของท่านนั้นอาจจะออกไปสร้างความวุ่นวายในชุมชนทำให้ตัวท่านนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายในการรับผิดชอบค่าเสียหายต่างๆรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของท่านอาจจะมีอาการเจ็บอาจจะมีอาการป่วยทำให้ท่านนั้นต้องมีค่ารักษาพยาบาลเกิดขึ้น รวมไปถึงตัวท่านนั้นจะได้พบเจอกับปัญหาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านไม่ว่าจะด้วยการกระทำหรือการส่งเสียงซึ่งอาจจะก่อความวุ่นวายสร้างความรำคาญใจให้กับท่านได้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังมีโอกาสจะเกิดขึ้นและยังคงรวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นอาจจะทานเนื้อสัตว์บางชนิดบริโภคเนื้อสัตว์บางประเภทไม่ได้มีอาการแพ้มีอาการคันท่านต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนมีโอกาสที่ท่านนั้นจะทานอาหารบางชนิด ที่มีเนื้อสัตว์บางประเภทที่ท่านทานไม่ได้ที่ท่านพยายามหลีกเลี่ยงท่านอาจจะทานด้วยความไม่รู้เท่าไม่ถึงการก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์ระมัดระวังอาจจะทำให้ท่านนั้นเจ็บป่วยมีอาการแพ้มีอาการคันเกิดขึ้นได้สิ่งนี้ก็ขอบอกขอเตือนว่าภายในช่วงเดือนพฤศจิกายนสัตว์ต่างๆอาจจะสร้างความอึดอัดใจสัตว์ต่างๆอาจจะสร้างปัญหาให้กับท่านได้ ก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์ระมัดระวังในข้อที่2นี้เอาไว้ให้ดี เรื่องที่3ชาวราศีกุมภ์ขอให้ท่านระมัดระวังในข้อ3นี้ขอโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองในเดือนพฤศจิกายนนั้นดูเหมือนว่าท่านจะพบเจอกับคนใกล้ตัวหรือแม้แต่คนที่พยายามจะเข้ามารู้จักท่านจะเข้ามาวุ่นวายเกี่ยวกับการเงินการทองของชาวราศีกุมภ์ สิ่งนี้ขอบอกขอเตือนให้ท่านระมัดระวังให้มาก สำหรับในข้อที่3นั้นชาวราศีกุมภ์ขอให้ท่านระมัดระวังจะมีคนใกล้ตัวเข้ามาอาศัยใบบุญท่านเข้ามาขอหยิบยืมเงินทรัพย์สินของมีค่าต่างๆนานาหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับคนใกล้ตัวเข้ามาขอความช่วยเหลือขอใช้ชื่อขอใช้สิทธิ์ขอใช้นามท่านในการกู้หนี้ยืมสินขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีรวมไปถึงให้ท่านค้ำประกันหรือแม้แต่เอาชื่อเอาตำแหน่งของท่านไปค้ำประกันเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันขอบอกขอเตือนว่าให้ชาวราศีกุมภ์ระมัดระวังให้มาก และยังคงรวมไปถึงจะมีคนใกล้ตัวท่านนำพาบุคคลที่3เข้ามาขอความช่วยเหลือท่านเรื่องเงินหรือขอให้ท่านช่วยในเรื่องต่างๆค่อนข้างที่จะทำให้ท่านอึดอัดใจในช่วงเดือนพฤศจิกายน ก็ขอบอกขอเตือนว่าท่านนั้นต้องกล้าปฏิเสธกล้าบ่ายเบี่ยง ระมัดระวังการช่วยเหลือไปแล้วอาจจะนำภัยอาจจะนำปัญหามาสู่ตัวท่านได้ก็ขอบอกขอเตือนว่าในข้อที่3นั้นค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองหรือแม้แต่เรื่องค้ำประกัน ท่านต้องระมัดระวังให้ดีในข้อที่3นี้ก็ถือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นสูงได้เช่นกันสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีกุมภ์ระมัดระวังเอาไว้ให้มาก ซึ่งทั้ง3เรื่องราวที่กล่าวมานั้นดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวและจะเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงเวลา แต่สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนดูเหมือนว่า3เรื่องราวนี้จะวนเวียนเข้าเข้าออกออกในดวงชะตาท่านค่อนข้างบ่อยค่อนข้างทีขอให้ท่านระมัดระวังวางแผนให้ดี บางเรื่องบางสิ่งต้องอาศัยการใจแข็งไว้บ้างทุกสิ่งทุกอย่างไม่หนักไม่หนาทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถผ่านพ้นได้อย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตา ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel ก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์คิดสิ่งใดที่ดีคิดสิ่งใดที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเอง ก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาแล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีทุกท่านครับ